สวัสดีค่ะ จากบริษัทบ้านระเบียงขาวจำกัดนะคะ หรือว่ารีสอร์ทบ้านระเบียงขาว วันนี้เราจะมาพูดหัวข้อหนึ่งค่ะ ก็คือว่า อยากทำงานตั้งแต่อยู่มหาลัยทำยังไงนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสำหรับน้องๆนิสิตนักศึกษาเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย โดยส่วนตัวแล้วอะค่ะปุ๊กเป็นคนทำงานมาตั้งแต่ตอนที่อยู่มหาลัย ไม่ว่าจะเป็นสอนหนังสือนะคะ สอนเลข สอนภาษาอังกฤษ คือทำทุกอย่างนะคะ หรือว่าจะเป็นรับจ็อบแปลอะไรก็ก็ทำมาแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วการทำงานตั้งแต่มหาลัยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ยากเลย แล้วก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ด้วยนะคะ แต่สิ่งที่เราต้องคิดก็คือว่าเป้าหมายของเราคือเราอยากได้อะไร ณ วันนั้นเนี่ยในส่วนตัวแล้วเนี่ยเป้าหมายคืออยากได้แค่เเวลาว่างแล้วไม่อยากแบบอยู่เฉยๆ อยากแบบหาอะไรทำแล้วมันได้ประโยชน์ก็คือ เอ้ย สอนหนังสือดีกว่า แต่ตอนนั้นเนี่ยสอนหนังสือก็คือไปสอนภาษาอังกฤษ สอนแบบสอน ระดับป หก หรือมต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็หรือสอนเลข เพื่อที่ว่าแบบเฮ้ยเราจะได้มีเวลาว่างแล้วก็ไปทำงานได้เงินด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็คือไปไปดูช่วงนั้นคือจะเป็นหนังสือพิมพ์ด้วยซ้ำหาตามหนังสือพิมพ์ที่เขาแบบว่ารับสมัครงานพาร์ทไทม์แล้วเราก็โทรเข้าไปถามเขา ไม่ได้ง่ายเหมือนตอนนี้เลยที่แบบดูในออนไลน์แล้วก็ทำได้เลย อันนั้นก็คือจะไปดูในหนังสือพิมพ์ ซึ่งสมัยก่อนนะคะมันจะมีเป็นช่องๆ ให้เราเข้าไปหาว่า เอ้ย ใครที่รับ job สามารถทำพาร์ทไทม์ได้มีเวลาว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นเนี่ยก็คือเข้าไปเข้าไปถามแล้วก็เขาบอกเอ้ยมีรับ job สอนหนังสือโอเคไหม ก็เข้าไปสมัครนะคะเขาก็จะส่งนักศึกนักเรียนมาให้เราก็ไปเข้าไปสอนนะคะ ทีนี้ในส่วนปัจจุบันนี้ค่ะมันมีหลายอย่างมากเลยที่สามารถที่จะเข้าไปให้น้องๆเข้าไปหางานทำได้ อันแรกเลยไปดูเลยนะคะ Fast Work ใครที่เก่งเกี่ยวกับทำเรื่องคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะเป็นทำกราฟิกตัดต่อนะคะ แม้กระทั่งแค่ปักหมุดง่ายๆอะค่ะเขายังรับปักหมุดเลย จริงๆการปักหมุดไม่ได้ยากเลย แต่ว่าบางคนแบบไม่มีเวลาไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ให้ทาง จ้างคนอื่นทำแล้วกันง่ายดีอะไรครั้งละห้าร้อยพันหนึ่งก็แล้วแต่ อันแรกเลยที่จะบอกคือ fast work อันที่สองเลยยกตัวอย่างเช่น สมมุติของพี่เป็นบริษัทรับสร้างบ้านใช่ไหมคะ ก็บางทีอาจจะมีลูกค้ามาออขอให้ทำประเมินราคา บางทีเราก็เอาซอสนะคะ โดยการอย่างเช่น ประเมินราคาตามแบบ เราก็อาจจะถ้าเราเป็นวิศวกร เราเรียนวิศวะมาเราประเมินราคาได้น่าจะประมาณปีสองก็น่าจะประเมินราคาได้แล้ว พี่นี่ก็เรียนวิศวะมา พี่ก็รับงานประมาณนี้มาตั้งแต่ประมาณสักช่วงปีสองเหมือนกันนะคะ ก็ไปขอ บริษัทรับสร้างบ้านเขาทำนะคะ เราก็ได้ความรู้ด้วยได้ฝึกด้วยได้เงินด้วยนะคะ อันที่สามคืออย่างของพี่เนี่ยบริษัทรับสร้างบ้านแล้วก็รีสอร์ท ต้องจ้าง artwork เยอะมาก ใครที่แบบเอ้ยเก่งเกี่ยวกับตัดต่อนะคะ หรือว่าทำ artwork เก่งๆ ไปเอ่อไปยื่นโปรไฟล์ไว้ก็ได้ค่ะ ที่บริพวกบริษัทรับสร้างบ้านที่ตามเพจ หรือว่าบริษัทอะไรก็แล้วแต่ที่มีตามเพจที่เขาแบบมี artwork สวยๆนะคะ เราก็ขอเข้าไปทำงานแบบนั้นได้นะคะ ซึ่งในส่วนตัวแล้วของของเราเนี่ยเราจะมีทีมงานอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปวิดีโอ หรือว่าเป็นในส่วนของทำ artwork นะคะ ดังนั้นเนี่ยงานที่ในส่วนของมหาลัยนี่มันที่เราอยากจะทำเนี่ยมันเยอะมากเลยนะคะ หรือใครที่เก่งเกี่ยวกับ เอ่อไม่ว่าจะเป็นทำอาหาร ร้านอาหารบางทีเขาก็รับเป็น ลูกจ้างรายวันก็มี หรือว่าแบบเออแล้วเป็นคนชงกาแฟเป็นบาริสต้าอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ ดังนั้นเนี่ยการทำงานในช่วงมหาลัยนี่มันเยอะมากเลยว่าเราอยากจะทำอะไร แล้วก็ถนัดอะไรนะคะ สมมุติยกตัวอย่างเช่น เราชื่นชอบเรารักภาษาอังกฤษมาก เราแปลได้ไหม สมมุติถ้าเราแปลได้ หรือเราสามารถที่จะเป็นล่ามได้ อย่างตอนนี้ของพี่นี่ลูกค้าฝรั่งหมด แล้วทีมงานบางคนเนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ พี่ก็จะต้องเป็นคนคุยกับฝรั่งตลอด บางทีสมมุติถ้าเราไปเจอเด็กคนนึงมาขอพาร์ทไทม์เป็น job ทำทัวร์เป็นกรุ๊ปเป็นวัน แล้วเป็นล่ามให้ พี่อาจจะโอเคก็ได้ เพราะบางทีพี่ไม่มีเวลาไปไปรับลูกค้าด้วยตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูก่อนว่าตัวเราอะค่ะ ชอบและถนัดอะไร แล้วเป้าหมายเรามีไหม เราอยากจะทำมันจริงๆไหม พี่เชื่อว่าเออทุกที่เขาสามารถ ให้โอกาสกับเด็กใหม่ที่แบบสามารถทำงานเป็น job เป็นพาร์ทไทม์ได้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการทำงานตั้งแต่อยู่มหาลัยเนี่ยไม่ยากเลยแต่ดูก่อนว่าหนึ่งคุณถนัดอะไร คุณชอบอะไร แล้วคุณสามารถทำมันได้จริงๆไหม อันที่สองเวลาที่คุณให้กับงานตรงนั้นนะคะ มันต้องมีจริงๆด้วยเช่นกัน ไม่ใช่ว่าคุณรับงานมาแล้วแล้วแบบ ไม่มีเวลาไปทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยแค่สองข้อเท่านี้เองค่ะ คุณก็สามารถหาได้แล้วมันง่ายกว่าสมัยที่พี่ไปหาในหนังสือพิมพ์ด้วยซ้ำอันนี้นี่คือดูในออนไลน์แล้วมันเห็นได้เลยนะคะ ดังนั้นสองข้อนี้เองค่ะ แล้วสร้างเอ่อ inspiration ให้ตัวเองซะว่า เอ้ย ถ้าเราทำงานตั้งแต่ตอนนี้ ตั้งแต่เรายังอยู่มหาลัย เราจะมีโอกาส success กว่าคนอื่นเยอะแยะเลย แล้วพอจบมาคุณจะได้ทำงานแบบเต็มที่เลยด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นขึ้นอยู่กับตัวน้องๆแล้วค่ะว่าอยากจะทำงานแบบนี้หรือเปล่านะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะของบริษัทบ้านระเบียงขาวเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ